รีวิวผลพระตื่นภายในหนึ่งนาทีจะเป็นยังไง เริ่ม skill แรกก็จะเป็น skill การแปลงร่างนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า skill แปลงร่างเนี่ยสามารถทำ damage ได้นะครับผม skill แปลงร่างจะทำ damage แล้วถ้าเกิดว่าเราแปลงร่าง มันก็จะทำให้เราอึดขึ้นแล้วก็สามารถใช้ skill อื่นได้ skill สองก็จะเป็นการรวบรวมลำแสงออกมาที่มือแล้วก็จะเอาทุ่มลงไปที่พื้น จะทำให้ศัตรูกระเด็นแล้วมึนไปสักพักหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าผลพระเนี่ยต้องใช้บวกกับหมัดหรือดาบก็ได้แล้วแต่ ต่อมาจะเป็น skill สามจะรวบรวมลำแสงไว้ในปาก แล้วก็พ่นลำแสงออกไปใส่ศัตรู แต่จะชาร์จนานนิดหนึ่งนะครับผม ต่อมา skill สุดท้ายก็จะเป็นการรวบรวมลำแสงไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่จะเป็น skill ulti ที่คนที่เล่นในโทรศัพท์จะทรมานมากเพราะว่าโคตร lag เลย และ stun ได้อย่างดีด้วย ต่อมา skill สุดท้ายก็จะเป็นการจับศัตรูทุ่มนะครับผม จบการรีวิว